สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเย็นๆวันอาทิตย์ครับผม 5 โมงกว่าแล้ว ก็ยังร้อนอยู่ครับ ไอ้ตัง เป็นไงมาไงตุนเล่นน้ำ เป็นไง หืม ตุนไปนอน ตอนนี้เมนูข้าวเหนียวครับผมกำลังย่างพริก ย่างมะเขือ มะเขืออะไรเขาเรียกมะเขือนุ่มปะ มะเขือยาว ว่าจะตำน้ำพริกไม่รู้จะทำเมนูอะไรครับ ก็ตำเป็นน้ำพริกเอา สี่ลูกมีเจ็ดลูกครับ 20 บาท ซื้อมาหลายวันแล้วตั้งแต่พฤหัส ยันวันอาทิตย์เลย ไม่รู้จะทำอะไรกินรู้ว่าจะผัด ชุบไข่ทอด มันก็ไม่อยู่ทำกินสักวัน ก็แค่นี้ครับ จะตำเป็นน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวดูไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า มันจะเหมือน ซุปมะเขืออันนี้หรือเปล่าเผาก่อนครับ แล้วก็มี ตำส้มตำครับผม ย่างปลาหมอเหมือนเดิม หมอเราก็ ย่างปลาหมอเหมือนเดิม แล้วก็มีไข่ต้มครับทำไว้หลายอย่างเผื่อเช้ามาขี้เกียจทำครับ เช้ามาก็กินไข่ต้มแล้วก็อาจจะไปทำงานเลยพรุ่งนี้ว่าจะไปเก็บงานที่ลาดพร้าวสักนิดนึง ก็ไม่เชิงเก็บครับไป ดาวไลท์ครับวันนั้นเขายังไม่ได้ฉาบยังไม่ทาสีให้ ฉาบฝ้าทาสีฝ้าให้ แล้วก็จะไปเดินท่อต่ออีกสักห้องหนึ่ง ติดดาวไลท์แล้วก็จะไปร้อยสายก่อนที่จะสงกรานต์ครับ เผื่อได้ส่งอีกสัก กี่ห้องล่ะ ส่งอีก4ห้องครับก่อนสงกรานต์ อาจจะได้ส่งอยู่ ตอนนี้11 12ส่งไปแล้ว แล้ว13 14 13ก็กำลังขึ้นครับ13 14แล้วก็15 16 17ล็อตสุดท้ายครับแล้วก็ไฟทางเดิน น่าจะเร่งกันนิดนึงยังไม่ได้เข้าโรงงานเจ๊ไนท์ครับผมโรงงานเจ๊ไนท์ก็โทรไปเช็คกับน้าจำหนัดแล้วว่ายังไม่ได้ทาสี หลุมเหลือบที่ช่างฟ้าก็ทำไว้ครับผมต้องไปติดไฟในหลุมนะก็ต้องรอเขาอย่างเดียวเพราะว่า งานอื่นเราก็หมดแล้วเนาะ งานอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วทำไปก่อนหน้านั้นหมดแล้ว ตอนนี้เผาพริกขอเกลือ เผาพริก เผามะเขือ มะเขือยาว ใส่พริก 4-5 เม็ดเองครับเดี๋ยวเผ็ด เผื่อมันอร่อยครับไม่เคยทำครับเมนูนี้แล้วก็ไม่ได้ search ดูใน Google ใน อันนี้ด้วย มี search ดูด้วยว่าเขาทำกันยังไง แล้วสุ่มๆครับ ไม่เคยแต่อยากจะลองทำดู เย็นอากาศลมครับแต่โอ้โห ธูปฤาษีเต็มเหมือนเดิมครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ หุ่มหมดเลยเนี่ย ให้ว่อนกันเลย ยังไม่ได้รดน้ำเลยครับเย็นนี้ เดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวคุมไฟคุมพวกนี้ก่อน ไอ้ที่มันจะไม่ไหม้ก่อนเนี่ย ทำครัวก็ที่เดิมครับผมที่เดิมแถวข้างล่างเหมือนเดิม ไม่มีที่อื่นครับทำที่นี่ที่เดียว วันนี้ปลาหมอหมดแล้วรอบนี้เหลือปลาช่อนครับ ปลาช่อน6ตัว ยังเหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำตอนที่รดน้ำผักสักนิดนึง โอ้ อยู่ทุกวันเลยดูฤาษี เมนูเก่าเมนูเดิมๆครับผม ย่างปลาหมอ ปลาหมอย่างเกลือรอบสุดท้ายแล้ว สอง สี่ หก แปด เอ๊ะ ทำไมเหลือแปดตัว น่าจะออกได้ แล้วมันมี 10 กว่าตัวครับ แต่ตัวใหญ่นี่ตายหมดเหลือสาม ตากไว้หลังบ้านยังไม่ได้กิน อันนี้หลังจากที่เราย่างแล้วยังเดี๋ยวแกะครับ แกะเปลือกออก มะเขือยาว จะกินได้หรือเปล่ายังไม่รู้ ต้องมาลุ้นดูกันว่าจะทำออกมาอร่อยหรือเปล่า ส่วนปลาเราก็อยู่ตรงนี้ เต่าเต่า เต่า ไม่เห็นตัวใหญ่ข้ามถนนครับ ตอนนี้น่าจะฝนตกเมื่อหลายวันก่อน น่าจะอยู่ฝั่งโน้นอยู่ วันนั้นเห็นข้ามมาฝั่งบ้านเจ๊เขา แต่แถวนี้ไม่ค่อยข้าม มันรกหรือเปล่าไม่รู้ อันนั้นก็มาข้ามตรงนี้ กึกกักกึกกัก นึกว่าอะไร ถังไอ้นี่สะเทือนยุบยุบยุบ ก็เลยมาเปิดดูวิ่งยุบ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 ลงข้างล่างไปเลย วันนั้นเห็นข้ามตรงโน้นครับ ตรงเสาไฟบ้านเจ๊เนาะ อันนี้เดี๋ยวไฟอ่อนๆครับ เดี๋ยวก็กลับอีกทีหนึ่งแล้วก็จะย่างคอหมูครับ ทำน้ำตกให้ลูก หนูไปดูหมูด้วยนะลูก เดินไปดูหมูหน่อย นิ่มยัง นิ่มก็เอามา หันมาสัก เดี๋ยวทำน้ำตกให้ หันมาเลยก็ได้ เดี๋ยวเป็นไงต้องไปรวนอยู่แล้ว ย่างทำน้ำตกครับ ย่างให้ผิวกรอบๆนิดนึง ไปรวน ครับ ตอนนี้ก็ปลาหมอเราก็โอเคแล้วครับ เมื่อกี้ไปปอก <coughs> มะเขือยาว ก็เลยเอาหมูมาย่าง ก็เลยดำนิดนึงครับ ไฟมันลุกท่วม เลยย่างทำน้ำตกครับ นิดเดียวก็พอ ย่างให้หนังกรอบๆ เดี๋ยวยังเป็นรวนอยู่แล้ว ยังไม่หาผักเลย ปลาก็ชิมไปสองตัวแล้ว ครับ ย่างก็โอเคแล้ว เหลือแต่หั่น แล้วก็ <coughs> รอครับ ให้น้ำขิงไปซื้อหอมผักชีครับ ไม่มี ปลาหมอด้วยเหลืออยู่4ตัว <laughs> 8ตัวเหลือ4ตัว
จริงทั้งนั้นแหละที่บ่นเนี่ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ให้บ่นใหม่ตั้งแต่เริ่ม พอแล้ว บ่นรอบเดียวพอแล้ว
อยากกินข้าวลูกไม่ค่อยจะกินข้าวกันมีเมนูเราก็มีน้ำตก แล้วก็ <coughs> ทำได้ทำมะเขือยาวแล้วก็ปลาหมอแล้วก็ ไข่ อันนี้ข้าวเหนียวครับกระติบข้าวพอดีมันขึ้นลา ก็เลยซักตากไว้โน่นแห้งในโน่น มาครับข้าวเย็นด้วยกันผัก แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ครับผมก็กินข้าวน้ำเรียบร้อยแล้วก็เข้ามุดเต็นท์นะครับผมนอนดูห้องดูคลิปอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ 2 ทุ่มนิดๆเอง ก็เดี๋ยวเช้ากันไปลาดพร้าวครับผมเคลียร์งานโทรเคลียร์งานเรียบร้อยแล้ว คือไม่ได้เข้าเจไหนนะครับผมเปลี่ยนแผนใหม่ไปติดดาวไลท์ที่ลาดพร้าว สักนิดนึงครับผม แต่วัดบึงทองหลางครับ ก็ 4-5 ดวงครับผมอาจจะเดินท่อไปทำท่อทำเพื่อไม่เสียเวลาเสียค่าน้ำมันรถครับผมสักบ่ายโมง บ่ายสองก็น่าจะแวะมาที่โรงงานมาดูโรงงานว่าความคืบหน้าเป็นไงมั่ง ก็น่าจะ คืบหน้าเพราะว่าพรุ่งนี้ช่างฝ้าช่างนี้เขาก็เข้ามันเรื่องครับผมแต่ผมไม่เข้าบอก ไปติดไฟส่งงานนิดนึงครับ เพราะวันนั้นไปติดแล้วติดได้ห้องที่ส่งไปแล้วแล้วก็ห้องที่จะติดที่จะส่งเนี่ย คือ ยังไม่ได้ฉาบฝ้ายังไม่ทาสีครับผมจะตัดดาวไลท์ไว้แล้วไปก็แป๊บเดียวครับ 10-20 นาทีแล้วก็ไปเดินท่อสักห้องหนึ่งวางท่อครับเจาะเรียบร้อยแล้ว ดัดท่อใส่เฉยๆอาจจะร้อยสายเลยก็ได้ดูก่อน ว่าทำอะไรได้มั่งก่อนเที่ยง นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมเจอกันเช้าครับบ๊ายบาย good night ครับ ครับก็มาเจอกันตอนสายๆครับผมเมื่อเช้าแว้น ไปทำงานครับถึงแยกลาดบัวหลวง ฝนตกครับเจอกันฝนไม่ได้ไปไม่เอาอะไรไปเลยมองเข้าไปทั้งในกรุงเทพในบางบัวทองแล้วโอ้มืดยาวเลย ก็เลยตีรถกลับครับ ก็เลยบ้างครับวันนี้ <laughs> ใส่เสื้ออยู่เลย มาเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งคิดงานอยู่ครับเมื่อกี้เพิ่งจะเสร็จครับ ไปเมื่อเช้าออกสายนิดนึงออก 7:30 ไปถึงแยกลาดบัวหลวง 8 โมง ตีรถกลับมาถึงบ้านก็ 8:30 นั่งคิดงานตอนนี้น่าจะ กี่โมงแล้ว 10 โมงกว่าแล้วครับ เพิ่งจะคิดงานเสร็จพรุ่งนี้ว่าจะเข้าที่ไหนก็จะอยากไป ลาดพร้าวอยู่ครับอยากทำมันจบ แต่มันอุปสรรคก็คือฝน แต่ที่โรงงานเจ๊ไนก็น่าจะยังไม่เสร็จครับ ช่างเขาไปน่าจะไปฉาบวันนี้ฉาบแล้วก็ยิงก่อนเขาจะทาสีก็จะได้ขึ้นได้ติดไฟ เหลือติดไฟอย่างเดียวครับผม ติดไฟ 5-6 ชุด วันนี้เสียเที่ยวเลย เสียฤกษ์เลยครับ <laughs> ถ่ายไปถึงแยกลาดบัวหลวงแล้ว มามืด มืดทั้งวันแน่วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากี่วัน ถ้าเข้าก็คงต้องเลื่อนครับ เพราะเอากระบะไปมันไม่คุ้ม มันต้องมอไซค์อย่างเดียวครับ เดี๋ยวไปถ้าเปียกเนี่ย เปียกขากลับมาไม่เท่าไหร่ เปียกขาไปเนี่ย หมดเลย ทำงานทำอะไรไม่ได้ เพราะยังไงใส่ชุดกันฝนไปมันก็ต้องเปียกครับ เปียกแล้วมันทำงานไม่สะดวกครับ มันแฉะ มันน้อยๆ กับรองเท้าแล้วเปียก กางเกงรองเท้านี่ไม่น่าจะรอด เลยหยุดดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร กำลังจะลงมา <laughs> นอนข้างล่างเหมือนเดิมครับ ถือขวดน้ำมาแล้ว สายชาร์จหูฟัง ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับผม ก็ว่าจะถ่ายที่ทำงานให้ดูนิดนึง ก็คงจะไฟแล้ว ฟาว ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ก็จะออกไปหาตาสมอยู่ ตาสมเข้ามาหาเมื่อเช้านี่ นึกว่าไม่ทำงานครับบอก <laughs> ว่ากำลังจะออก ก็เดี๋ยวออกไปดูไปหาเขาครับ เผื่อมาขี้เกียจ ก็ขอบคุณครับที่รับชมมาติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปเนาะ โอ้ย อะไรเนี่ย โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ ฟ้าครึ้ม มืดมาเลย เมื่อเช้ายังไม่มืดขนาดนี้ มีแดดครับ ตอนที่มาถึงนี่ ตอนนี้น่าจะทั้งหมดครับในกรุงเทพเนาะ น่าจะลามมาข้างนอกด้วยแหละ มายาวเลย ไปครับ บ๊ายบาย